สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูสุภาวดีอินทรสุขกันอีกครั้ง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะมาเรียนนิทานอีสปกันเรื่อง The Fawler and the Viper นักล่านกและงูพิษ เรามาติดตามกันค่ะ Part 1 Reading ตอนที่ 1 การอ่าน
Reading Workshop.
กิจกรรมในตอนที่ 1 นั้นจะเป็นการศึกษานิทานจากลิงก์ที่กำหนดให้ เรื่อง The Fawler and the Viper นักล่านกกับงูพิษ Part 2 Reading Comprehension ตอนที่ 2 การอ่านจับใจความ Choose the correct answer ให้เลือกคำตอบที่ถูกต้อง What animal is this? นี่คือสัตว์อะไร Number 1 It is a A. Bat B. Bird C. Bear D. Buffalo เราลองมาดูกันนะคะ แบบฝึกหัดข้อ 1 มันคือสัตว์อะไร A. Bat ค้างคาว B. Bird นก C. Bear หมี D. Buffalo กระบือ จากในเนื้อเรื่องนะคะ นี่คือสัตว์อะไรเลือกมาหนึ่งคำตอบค่ะ Where does this story take place? เหตุการณ์ของเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ไหน Number 2 It happened in a A. Forest B. School C. Library D. Temple ข้อ 2 เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นที่ไหน A. Forest ก็คือในป่าค่ะ B. School โรงเรียน C. Library ห้องสมุด D. Temple ที่วัด เหตุการณ์ในเนื้อเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ไหนเด็กๆตอบได้ไหมคะ?
What does he do? เขาทำอาชีพอะไร Number three. He is a A. Police B. Fowler D. Doctor D. Teacher ข้อ 3 เขาทำอาชีพอะไร เราเลือกมาหนึ่งอาชีพนะคะ A. Police ตำรวจ B. Fowler นักล่านก C. Doctor คุณหมอ D. Teacher คุณครู จากในเนื้อเรื่องจำได้ไหมคะว่าชายคนนี้ทำอาชีพอะไร Why did a snake bite a man? ทำไมงูถึงกัดชายผู้นั้น Number four. He stepped on a A. Bird B. Viper C. Grass D. Fowler ข้อ 4 ชายคนนี้เหยียบบนตัวอะไร A. Bird นก B. Viper งูพิษ C. Grass ต้นหญ้า D. Fowler นักล่านก เด็กๆพอจะหาคำตอบได้ไหมคะ What happened at the end? เกิดเหตุการณ์อะไรในตอนท้ายเรื่อง Number five. Die. A. A bird B. A viper C. A fowler D. Nobody. ข้อ 5 นะคะ เราจะมาดูกันในตอนท้ายเรื่อง Die แปลว่า เสียชีวิต ใครเป็นผู้เสียชีวิต หรือตัวอะไรเป็นตัวที่เสียชีวิต ข้อ 5 A. A bird นกตายหรือเปล่าคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ B. A viper งูพิษ C. A fowler นักล่านก หรือ D. Nobody ไม่มีใครตายเลย ไม่มีสัตว์อะไรตายเลย จำได้ไหมคะ
Good job. ทำได้ดีเยี่ยมมากค่ะทุกๆคน
Part 3 Vocabulary ตอนที่ 3 คำศัพท์ กิจกรรมในตอนสุดท้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นการจดคำศัพท์นำไปท่องและคัดลงในสมุดภาษาอังกฤษพื้นฐาน 5 ครั้ง เราลองมาฝึกอ่าน ฝึกสะกดคำศัพท์กันนะคะ Number 1 Fowler Fowler F A W L E R F A W L E R Fowler. Number 2 Viper Viper V I P E R V I P E R Viper. Number 3 Catch Catch C A T C H C A T C H Catch Catch. Number 4 See See S E E S E E See See. Number 5 Bite Bite B I T E B I T E Bite Bite. วันนี้เราได้คำศัพท์ใหม่มาเพิ่ม เติมพลังความรู้เราได้อีก 5 คำ เพื่อนๆอย่าลืมจด อย่าลืมทำ และอย่าลืมท่องให้เราเป็นคนเก่งภาษาอังกฤษนะคะ ในท้ายที่สุดนี้คุณครูมีคำคมเกี่ยวกับการอ่านเป็นสำนวนของภาษาอังกฤษมาให้เราได้เรียนรู้กันนะคะ Books are my friends. หนังสือคือเพื่อนของฉัน เพื่อนคนนี้จะเป็นเพื่อนที่ให้สาระให้ความรู้แก่เรา ดังนั้นใครอยากมีเพื่อนให้อ่านหนังสือเยอะๆนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคราวหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ